โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกเหมือนเดิมนะครับโค้ดที่อัปเดตใหม่ล่าสุดจากแอดมินมาเลยนะครับผมนะแอดมินตอนนี้หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นโค้ดอะไรนะไม่ว่าจะเป็นโค้ด restack หรือว่าเป็นโค้ด EXP ก็มารอลุ้นกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาใส่พร้อมกันเลยนะครับว่าจะเป็นโค้ดอะไรเนาะนะครับแต่ก่อนอื่นเลยมานะครับก็ได้สูตรจากน้องคนหนึ่งนะครับสุ่มผลปีศาจนะครับจาก YouTube นะครับอ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ทำตามสูตรน้องคนนี้เลยเขาบอกว่าวิ่งรอบคนสุ่มนะครับ1รอบกระโดด1ทีนะครับจากนั้นสุ่มได้เลยในส่วนโลกที่3นะครับผมมาโอเคนะครับสุ่มไปได้เลยดูซิว่าเราเนี่ยจะได้ผลอะไรนะครับกด random แล้วก็กด buy ไปครับผมปุ๊บ เรียบร้อยโคตรเกลือนะครับผมจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้โคตรเกลือนะครับผม เรียบร้อยดีนะครับผมได้ผลสปริงมาใครที่มีสูตรอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับนี่ครับเรียบร้อยนะครับเก็บได้ปะ เรียบร้อยอ่ะโอเคเดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลยละกันปึ๊บอ่ะใครจะเอาก็เอาได้เลยนะครับมาโอเคใครที่มีสูตรนะครับคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันแล้วก็ในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ก็มาแจกทั้งโค้ดก็แจก Robux กันด้วยนะครับแล้วก็รหัสนี้นะครับหลายคนถามเข้ามานะครับผมอยากได้ไก่ตันโมจิตื่นนะครับนี่เลยนะครับพี่เอามารีวิวแล้วนะครับจากเว็บ Red Shop เลยนะครับเว็บนี้การันตีไม่โกงแน่นอนนะครับจำหน่าย ID ไก่ตันมีทุกแบบทุกอย่างนะครับแต่ไม่มีสุ่มนะซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะครับสุ่มแค่ของในตัวเท่านั้นนะครับแต่ว่าซื้อปุ๊บได้รหัสเลยแน่นอนนะครับได้รหัส 100% เลยครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอรีวิวรหัสนี้กันก่อนนะครับรหัสนี้เปิดด้วยหมัด God Human นะครับ mastery ตันนะครับโอ้โห ตึงนะครับมาพร้อมกับผลโมจิตื่นครบทุก skill นะครับนี่ครับ ครบทุก skill เลยนะครับผมโอ้โหโคตรเอาโคตรตึงโคตร god นะครับผมแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้ง mastery 375นะครับส่วน item มีอะไรบ้างนะพี่พามาดูเลยก็จะมีดาบคู่โอเด้งนะครับมีเคียวนะ mastery 389มีดาบเบเซโตะดาบไซเบอร์ดาบยามะดาบทูชิตะนะครับผมแล้วก็จะมีพระคมคาตาคุรินะครับแล้วก็จะมีโอ้โห โคตรมานะครับผมนี่เฮ้ยผลแดงนะครับผลมังกร นะครับแล้วก็จะมี ผลชาโดนะครับ โคตรมานะครับผมแล้วก็จะมีผลอื่นนะครับแล้วก็จะมีกระจกไว้ทำเผ่า V4 ด้วยโคตรตึงโคตร god นะครับแล้วก็จะมีเงินเบรี52ล้านเงินม่วงเงิน fragment เนี่ย46,000นะครับเลเวลตันนะครับตึงๆเลยนะครับประมาณนี้นะทีนี้มา เดี๋ยวพี่ขอแจกโค้ดก่อนเลยละกันนะครับโค้ดจะเป็นโค้ดอะไรมาเดี๋ยวพี่ขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากใส่โค้ดก็คือกดไปที่ทวิตตรงนี้แล้วก็กดใส่โค้ดไปนะครับพิมพ์ตามพี่ได้เลยนะครับผมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็คือจะมีตัว D R A นะครับ G O N A นะครับ B U S E ตามนี้เลยนะครับผมตัวใหญ่ตัวเล็กได้หมดนะครับ D R A นะครับ G O N A B U S E นั่นเองนะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผมใครที่ อยากได้โค้ดฟรีๆนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นโค้ดอะไรนะครับ3 2 1 กดลองไปเลยครับผมปุ๊บนะครับเป็นโค้ด EXP 20 นาทีนะครับผมแล้วก็อีกโค้ดนึงมาเบิ้ล2โค้ดไปเลยนะครับเป็นโค้ดล่าสุดทั้ง2โค้ดเนาะอีกโค้ดนึงก็จะเป็นโค้ด J นะครับผม U L Y U P D A T E นะครับผมแล้วก็ ขีดล่างนะครับ reset นะครับ R E S E T นะครับตามนี้เลยนะพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็กได้หมดนะครับผมแล้วก็กดลองไปเลยนะครับดูซิว่าจะเป็นโค้ดอะไรนะครับ3 2 1ไปเป็นโค้ด restack นั่นเองนะครับนี่ครับผมอ่ะเพิ่มขึ้นมา1อันละนะครับเป็นโค้ด restack ฟรีๆเลยแล้วก็จะมีโค้ด EXP ฟรีๆเลยนะครับใครได้2คนนี้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับใส่ได้ฟรีๆยกเซิร์ฟใส่ได้ทุกคนนะครับแต่แนะนำโค้ด EXP เนี่ยสำหรับคนที่ยังเวลไม่ตันนะครับสำหรับคนที่ยังเวลไม่ตันนะทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูสำหรับใครที่สนใจไก่ตันอยากซื้อไก่ตันโมจิตื่นครบทุก skill หรือว่าจะเป็นผลพระตื่นก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นเผ่า V4 ไก่ตัน9บาทก็มีไปตามพี่มาดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยนะสำหรับใครที่อยากซื้ออยากสุ่มนะครับผมนะก็คือเข้ามาที่เว็บไซต์ ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับกดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบอะไรเรียบร้อยนะครับจากนั้นกดเติมเครดิตตรงนี้ นะครับแล้วก็กดที่อั่งเปานะครับติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ทำลิงก์ซองอั่งเปาเข้ามาจากแอป True Money Wallet นะครับจากนั้นกดเติมเงินเรียบร้อยพอเครดิตเข้ากดมาที่หน้าหลักหน้าแรกนะครับทีนี้เราก็มาเลือกดูนะครับว่าจะซื้ออันไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตันนะครับไก่ตันผลพระตื่นนะครับพร้อมลงดันเลยนะครับนี่ครับเหลือ 21 ID เท่านั้นนะครับเราก็จะมีไก่ตัน39 บาทนะครับสุ่มเวลนะครับ 2,000 ถึงเวลตันนะครับลุ้นดาบเทพนะครับถูกที่สุดในไทยก็จะมีไก่ตัน9 บาทตอนนี้หมดไปแล้วนะครับแล้วก็มีไก่ตันเผา V4 ตึงๆราคา69 บาทนะครับซื้อปุ๊บได้รหัสเลยนะครับได้เผา V4 เลยแต่ว่าสุ่มเผาเนาะนะครับแล้วก็มีดาบคู่โอเด้งมีโมจิตื่นนะครับตามที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับนี่เลยนะครับ299ตอนนี้เหลือ50 ID สุดท้ายละนะครับเราก็จะมีผลเสือดาวนะครับนี่เลยนะครับใครอยากจัดก็สามารถมาจัดได้เลยนะครับในเว็บ Red Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวขอแจกทางด้านของ Robux กันบ้างนะครับ Robux ก็คือจะแจกในกลุ่มเลยนะครับตอนนี้ Robux น่าจะ200 กว่าละ นะครับในกลุ่มตอนนี้ 30,000 สมาชิกแล้วนะครับนะครับใครอยากเข้าลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเข้ามาถ้าอยู่ครบ15 วันแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะสุ่มนะครับสุ่มเอาคนที่อยู่ครบ15 วันเลย15 วันขึ้นไปแล้วเนี่ยจะมาแจกกันเองนะครับแล้วก็ในกลุ่มเนี่ยมีเสื้อจำหน่ายด้วยนะครับเป็นเสื้อราชาผลตื่นนะครับเสื้อราชาผลตื่น King Fruit Wake Up นั่นเองนะครับในราคา10 Robux เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ Robux เนี่ยที่ ขายไปเนี่ยจะมาแจกในกลุ่มด้วยนั่นเองนะครับแค่นั้นเลยนะทีนี้มาเดี๋ยวขอแจกเลยละกันนะครับก็คือเข้าไปตรงนี้นะครับก็ได้น้องคนนี้มานะครับที่อยู่ครบ15วันแล้ว นะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่กดโอเคเลยให้น้องไป100 Robux เลยนะครับ100 Robux ฟรีๆนะครับนี่ครับแจกจริงโชว์ในคลิปเลยนะครับอ่ะกดตกลงไปเลยนะครับขึ้นเขียวเรียบร้อยนะครับขอแสดงยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะครับได้รับ100 Robux ฟรีๆนะครับใครที่อยากได้ Robux ฟรีๆเนาะนะครับก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับรีบเข้านะครับแล้วก็อยู่ครบ15วันก็คือรอลุ้นเดี๋ยวพี่จะสุ่มนะครับย้ำว่าพี่สุ่มนะครับผมสุ่มแจก นะครับไม่ใช่ว่าแจกทุกคนนะครับผมใครดวงดีก็คือจะได้ไปเลยนะครับแต่ละวันก็คือ Robux ไม่เท่ากันนะครับผมอยู่ที่ว่าจำนวน Robux ในกลุ่มมีเท่าไหร่นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Robux ฟรีๆแล้วก็สอนวิธีการซื้อไก่ตันง่ายๆนะครับแล้วก็จะมาแจกโค้ดฟรีๆตามที่พี่แจกให้เลยนะครับได้รับฟรีๆกันไปเลยนะครับตึงๆเลยนะครับนี่ครับโมจิตื่นครบทุก skill ตึงๆครับผมโอ้โหโคตรมาบอกเลยว่าโคตรมานะครับทำไมไม่มีคนออกมา บวกกันอะไรเงี้ย นะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับคร่าวๆนะครับมาแจกของฟรีกันนะครับใครที่ไม่ทันก็ สามารถ ทักหาพี่ได้นะครับไม่ทันในที่นี้คือไม่ทันพวกโค้ดพวกอะไรนะครับสามารถกดติดตามไว้ได้นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับกดติดตามช่องไว้เลยกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมนะกดติดตามช่องกดกระดิ่งฝากพี่ฝากกดแชร์หน่อยละกันสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกราบคำว่า สวัสดีครับนี่ขอใส่สักท่าดิ นะครับนี่ครับแต่ไม่มีคนอยู่ในเซิร์ฟนี้เลยนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะ act ไปทำไมนะไม่มีคนอยู่ในเซิร์ฟนี้เลยครับไว้เจอกันที่หน้าครับผมสวัสดีครับ